สิบ ตำนานนักเตะที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในอาชีพค้าแข้ง แต่อาภัพไม่เคยสัมผัสกับฟุตบอลโลก ขึ้นชื่อว่าฟุตบอลโลกย่อมเป็นความใฝ่ฝันของนักฟุตบอลทุกคนบนโลกใบนี้อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันมีน้อยคนนักที่จะได้ถูกบันทึกว่าเคยมีส่วนร่วมกับทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนดาวดวงนี้ แถมจะยิ่งน้อยลงไปอีกกับคนที่ได้ถูกจารึกว่าเป็นแข้งที่เคยได้สัมผัสกับถ้วยคัพออฟไลท์ และจะมีไม่กี่คนเท่านั้นที่ถูกให้เป็นตำนานตลอดกาลของวงการลูกหนัง ดังเช่นเปเล่ เดียโก้ มาราโดน่า มิเชล พาตินี และรายล่าสุดอย่างลีโอเนล เมสซี่ อย่างไรก็ตามยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในอาชีพการค้าแข้ง แต่ไม่เคยได้สัมผัสกับแชมป์รายการนี้ ยิ่งไปกว่านั้นบางคนไม่เคยแม้ได้แต่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย แม้แต่วินาทีเดียวเลยด้วยซ้ำในอาชีพการค้าแข้ง วันนี้จึงอยากเสนอ สิบ ดาวเตะชื่อดังที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในอาชีพพ่อค้าแข้ง แต่ดวงอาภัพไม่เคยได้สัมผัสกับฟุตบอลโลก โดยจะมีใครกันบ้างตามไปชมกัน อันดับที่ สิบ แมตต์เลอร์ ทิสเอ ทีมชาติอังกฤษ อีกหนึ่งแข้งที่เรียกได้ว่าอาภัพกับการเล่นทีมชาติกับตำนานตัวรุกของเซาท์แฮมป์ตันในยุค เก้าสิบ ที่เรื่องฝีเท้าเรียกได้ว่าไม่ธรรมดา แต่ไม่รู้ด้วยว่าด้วยเหตุผลอะไรทำให้เจ้าตัวเคยติดทีมชาติอังกฤษไปเพียง แปด นัดเท่านั้น และไม่เคยรู้จักกับคำว่าฟุตบอลโลกเลย ทั้งที่ชื่อชั้นของเขาควรจะอยู่ระดับเดียวกับพอลแก๊สคอยหรือคิดวัดเดิลเลยด้วยซ้ำ อันดับที่ เก้า ดาวิด จิโนล่า ทีมชาติฝรั่งเศส ตำนานนักเตะของปารีสแซงต์แชร์กแมน และท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซึ่งเจ้าตัวมีส่วนสำคัญในการพาทัพตาไก่ ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ซึ่งก่อนหน้านั้นในยุคของเซลาอูริเย่ เขาคือนักเตะคนสำคัญกระทั่งการมาของเอมจักเควส ผู้จัดการทีมคนใหม่ของจิโนล่า ไม่อยู่ในแผนการทำทีม ทำให้สุดท้ายเจ้าตัวลงสนามให้ทีมชาติไปเพียง สิบเจ็ด เกมเท่านั้น อันดับที่ แปด เลียม เบรดดี้ ทีมชาติไอร์แลนด์ ตำนานกองกลางของอาร์เซนอลในยุค เจ็ดสิบ เจ้าตัวเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติไอร์แลนด์มาโดยตลอด ลงสนามไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง นัด แต่ด้วยการที่คุณภาพโดยรวมยังไม่ดีนัก ทำให้พวกเขาไม่เคยได้เข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเลยช่วงเวลานั้น อันดับที่ เจ็ด เอียน รัช ทีมชาติเวลส์ สุดยอดกองหน้าระดับตำนานของลิเวอร์พูลและทีมชาติเวลส์ เคยเป็นผู้ถือครองสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติ ก่อนจะโดนแกเรตเบลทำลายสถิติลงไป แต่ด้วยการที่เวลส์ไม่ใช่ทีมใหญ่ ทำให้ยากที่พวกเขาจะได้เข้าไปเล่นในรอบลึกๆของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอลโลกได้ อันดับที่ หก ไลอันกิก ทีมชาติเวลส์ หนึ่งในบิ๊กไอคอนของพรีเมียร์ลีก และแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ประสบความสำเร็จอย่างสูงในอาชีพการค้าแข้งในระดับสโมสร แต่ในระดับทีมชาติก็เหมือนกับซุปเปอร์สตาร์จากเวลหลายๆคนที่ยากจะแบกทีมไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ อันดับที่ห้า แบนชูเตอร์ เยอรมนี ตำนานนักเตะของทั้งบาร์เซโลนาและ Real Madrid เขาเป็นอีกคนที่ควรจะได้เล่นฟุตบอลโลกในนามทีมชาติ แต่เกิดปัญหาความเข้าใจผิดกันในการเรียกตัวไปรับใช้ชาติกับทางสโมสร ในสมัยที่เจ้าตัวยังค้าแข้งกับบาร์เซโลนา ทำให้สุดท้ายแล้วเขาไม่เคยถูกเรียกไปติดทัพอินทรีเหล็กเลย อันดับที่สี่ เอริก คันโตนา ทีมชาติฝรั่งเศส ยอดนักเตะฝีเท้าระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แต่พฤติกรรมนอกสนามของเขาก็แรงไม่แพ้ฟอร์มการเล่นเลย เริ่มจากการมีปัญหากับกุนซือทีมชาติจนโดนแบนยาว แต่หลังยุคของ อุลลิเย่และพาตินีเจ้าตัวได้รับโอกาสอีกครั้ง แต่ต่อมาก็ดันไปกระโดดถีบแฟนบอลที่เราทราบกันจนพลาดการไปเล่นฟุตบอลโลกปี เก้าแปด แต่นั่นทำให้เป็นโอกาส ของแข้งหน้าใหม่ที่ได้ติดทีมไปแทนที่นามว่าซินาดีซีดาน อันดับที่สาม จอร์จ เวอาร์ ทีมชาติไลบีเรีย นักฟุตบอลชาวแอฟริกันอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด เขาคว้าแชมป์ในนามสโมสรและรางวัลส่วนตัวมากมาย แต่ก็เช่นเดียวกับหลายๆคนที่ประเทศของเขา เพราะมาตรฐานยังต่างชั้นกับทีมใหญ่ๆที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกได้ อันดับที่สอง จอร์จ เบส ทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ตำนานแข้งจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงกับปีศาจแดง แต่สำหรับในนามทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ยุคนั้นเขาเกือบมีโอกาสได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสอง แต่สุดท้ายกุนซืออย่าง บิลลี่ บิงแฮม ตัดสินใจไม่เรียกตัวเขาติดทีมไปด้วย อันดับที่หนึ่ง อัลเฟโด ดิสเตฟานโน ทีมชาติสเปน อาร์เจนตินา และโคลัมเบีย สุดยอดตำนานยุคเก่าของลาตินฟุตบอลที่จากค่าย Real Madrid ซึ่งสมัยนั้นเขาเคยลงเล่นให้ถึงสามชาติ แต่กลับดวงอาภัพโดยเริ่มจากอาร์เจนตินาที่ทีมพลาดการไปเล่นบอลโลก หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก่อนจะถูกตัดสิทธิ์ในครั้งต่อมาจากการลงเล่นให้สองประเทศทั้งโคลอมเบียและอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าห้าสี่ จากนั้นเขาได้สัญชาติสเปน แต่ทัพกระทิงดุก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย หนึ่งเก้าห้าแปด ได้ และเมื่อทีมได้ไปเล่นบอลโลก หนึ่งเก้าหกสอง เขาก็ดันเจ็บจนสุดท้ายเขาไม่เคยได้เล่นในรายการนี้เลยแม้แต่วินาทีเดียว